สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมู่สีเหลืองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลนะคะ โดยใช้ผ้าสามเหลี่ยม ซึ่งเราจะสาธิตนะคะ ขั้นตอนแรกคือผู้บาดเจ็บเนี่ยจะได้รับบาดได้รับการบาดเจ็บที่มือค่ะ วิธีการนะคะ เราจะนำผ้าพันคอนะคะ มาพับ ผ้าผูกคอนะคะ พับไปค่ะ
ไม่พูดได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าหาที่เสียบคอไปแล้ว
พับในลักษณะนี้นะคะสองทบค่ะ จากนั้นนะคะนำมือผู้บาดเจ็บนะคะ เอามาวางไว้นะคะ แล้วก็พับปลายนะคะ ด้านปลายส่วนปลายลงมาตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะก็นำด้านขวานะคะ มามาทบนะคะ ไปทางซ้าย แล้วก็จับผ้าทางซ้ายไปด้านขวาค่ะ ไขว้กันในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปไขว้กันนะไปผูกกันด้านหลังนะคะ โดยใช้เงื่อนพิรอดค่ะ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายแบบนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถช่วยนะคะ ผู้บาดเจ็บที่ได้รับการบาดเจ็บที่ฝ่ามือได้ค่ะ ต่อไปค่ะ หากผู้ป่วยนะคะ ได้รับความบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ เรามาดูนะคะว่าวิธีการปฐมพยาบาลเราจะทำอย่างไรนะคะ เราก็จะใช้ผ้าผูกคอนะคะ มาพับในลักษณะนะคะ ก็คือด้านบนนะคะ พับมาสามทบนะคะ จากนั้นนะคะนำผ้าที่พับแล้วนะคะ มาโพกที่ศีรษะนะคะ ของผู้บาดเจ็บในลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะผูกลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ปลายด้านหลังนะคะ เราก็จะม้วนนะคะ พันรอบศีรษะมาด้านหน้า
ไม่มีปัญหานี่
แล้วก็ผูก
ก็เดี๋ยวพอตรวจของเราเราก็ยืมมา
นะคะนี่นะคะ แล้วก็มาผูกกันนะคะ ด้านหน้าด้วยเงื่อนพิรอดค่ะ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายเช่นเดียวกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้วิธีการปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทางด้านศีรษะค่ะ สุดท้ายนะคะ ผู้บาดเจ็บได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะ โดยการพับผ้าผูกคอนะคะ ซึ่งเริ่มต้นโดยการพับในลักษณะเดียวกันนะคะ ก็คือพับจากด้านบนนะคะ ลงมานะคะหนึ่งทบสองทบนะคะ จากนั้นก็นำผ้าที่พับแล้วเนี่ยนะคะ มา มามาใส่ค่ะ มาใส่ตรงด้านแขนนะคะ มาอ้อมไว้นะคะลักษณะ นะคะจากนั้นนำปลายค่ะมาอ้อมที่คอของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็นำปลายผ้านะคะ มาผูกกันค่ะ เป็นเงื่อนพิรอดค่ะ ก็คือซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายค่ะ จากนั้นก็ดูความเรียบร้อยทางด้านด้านแขนนะคะ ทางด้านแขนเนี่ยเราก็จะเก็บชายให้สวยงามนะคะ โดยการนำผ้านะคะพันเก็บแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถช่วยพยุงความบาดเจ็บทางด้านแขนได้ค่ะ